นะเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับผมนี่ครับ เปื่อยแล้วครับ สุดท้ายก็ซอยต้นหอมใส่นะครับผม อ่า ถ้าใครมักขมก็ใส่ดีใส่เพียลงไปเด้อครับ อ่า สวัสดีครับพี่น้องพวกไปสู้ผู้สู้คนนะครับผมพบกันอีกแล้วนะครับมื้อนี้ครับ เช้ามื้อนี้ครับนี่ครับได้ เศษเนื้อต้มมานะครับผมติดมัน น้อยๆนะครับนี่ครับสดๆเลยครับผม นี่เดี๋ยวมื้อนี้เราจะมาต้มเนื้อกันนะครับสูตรโบราณ นะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมอยู่นะครับ สูตรโบราณจะเป็นแบบไหนนะครับว่าให้มีกินให้แซ่บๆนัวๆ เอาจัดไปครับ ตอนนี้เราก็คั่ว ข่าตะไคร้ใบมะกรูดกันนะครับผมให้มันหอมๆนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรโบราณนะครับว่าให้ต้มเนื้อของเรามีกลิ่นคาวด้วยครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้เราใช้หม้อแรงดันนะครับในมือนี้ นี่ ใส่เนื้อลงไป โอ้ คนครับผม คนดี สีสังคม นี่ครับพี่น้องครับคั่วเนื้อกับเครื่องนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับนี่ครับนี่ ว่าให้เนื้อมันมีกลิ่นคาวด้วยครับพี่น้อง พอได้แล้วก็เราก็จะเติมน้ำลงไปด้วยครับพี่น้อง คั่วกันไปก่อน เติมน้ำลงไป อืม นี่ครับเติมน้ำแล้วครับ มาปรุงรสชาติกันด้วยครับพี่น้อง
ใส่ขนอ
ข้อนอใส่ลงไป ผงนัวครับผม ตัดรสชาติให้กลมกล่อมเกลือ นี่ อ่ะปิดฝาเลยครับนี่ฝาหม้อแรงดันนะครับ ปรับไฟให้อยู่ระดับ กลางนะครับไม่ให้มันแรงนะครับผม อ่ะ เปิดหม้อครับดู เออ โอ้โห
แล้วใส่น้ำมะขามเปียก
อ่าใส่น้ำมะขามเปียกลงไป ดูดีครับอือหือ
ไม่ใช่เกลือนี่
นี่ก็เปิดไฟอ่อนๆไว้นะครับนี่ โอ้โห
เนาะเนาะ
อือหือ นี่ครับ เดี๋ยวลองชิมได้เปลือยบ่
รสชาติได้เลย
รสชาติได้แล้ว ชิมเนื้อหน่อยทีว่าเปื่อยบอ อืม ฮ้อน อืม อืม
กรึบๆอยู่เหรอ
กรึบๆแล้ว
แต่ยังไม่เปื่อยใช่ไหม
อืม ตุ๋นอีกหน่อยนึง
ตุ๋นไปเรื่อยๆก่อนนะ
อืม อืม แซ่บครับแซ่บเลย นะ นี่ โอเค นะเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับผมนี่ครับ เปื่อยแล้วครับ สุดท้ายก็ซอยต้นหอมใส่นะครับผม อ่า ถ้าใครมักขมก็ใส่ดีใส่เพียลงไปเด้อครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปกินกันเลย อ่ะเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนี่ครับ กินกับส้มตำนี่ น้ำจิ้มแจ่วนี่ครับ เบอร์ครับหน้าตาโอ้ยมา นี่ครับเอาพริกป่นใส่อีกหน่อยหนึ่ง นี่ ชิมก่อนเด้อ อืม สุดยอด กินกับส้มตำครับพี่น้อง อือหือมา อืมข้าวเหนียวฮ้อนๆ อือหือ เนี่ยข้าวเหนียวฮ้อนๆครับพี่น้อง มาเบอร์ต้มเนื้อคอนเดอร์ครับว่า อือหือ ครับ หอมเครื่องสมุนไพร เนื้ออันนี้เป็นเนื้อนะครับ เนื้อเนื้อ อืม เปื่อยกำลังดี พอมีแบบตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดหน่อยหน่อยครับ ทำเจ้า อืม กินกับส้มตำครับพี่น้องเช้านี้ อือหือ เข้ากันเข้ากันเนาะ เดี๋ยว อันนี้ครับเนื้อติดมัน อืมอืม อืม กึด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 เนาะ แบบ อือหือส้มตำเผ็ด อือหือ เรามาเฮ็ดกินดูนะครับพี่น้อง สูตรนี้รับรองครับบ่มีกลิ่นคาวแน่นอนครับ หอม อือหือว้ามันมันนะ ของแซ่บ <laughs> อื้อหือ สุดยอด